สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แม่เพ็ญก็ได้ไปวัดมา พอถึงวัดแม่เพ็ญก็วางกระเป๋าแล้ววิ่งขึ้นรถเมล์เพื่อที่จะ ไปเยี่ยมลูกค่ะ ไปเยี่ยมลูกด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ
Tårnveien.
ลงรถเมล์มาแล้วค่ะเพื่อนๆ หนาว อุ้ย ลงรถเมล์มาแล้วหนาว มันเหมือนไอ้ ฝน ฝนปนหิมะค่ะ ลินนิดหน่อย <laughs> มันเหมือนกับหิมะจะตกนะคะเพื่อนๆ คิดว่ามันจะตก นี่มันมันเป็น เอ่อ เป็นฝอย เป็นฟอย เป็นฝอย <laughs> เป็นฟอย เป็นฝอยเล็กๆไอหิมะนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ไอฝน ไอหิมะ โอ้ย มาเยี่ยมลูกสาวซะเย็นเลย โอ้ย โอ้ย ลงรถเมล์มาได้ เดินแค่นี้ก็เหนื่อย จำวันผิด โอ้ย เหนื่อย เพื่อนๆ อุ้ย วันนี้ทำไมมันเหนื่อย ไปทำบุญมาแท้ๆ โอ้ย ควรจะไม่แรงแต่ทำไมเหนื่อย โอ้ย เวียนเวียนหัวด้วยค่ะ ความจริงจะอยู่ถึงวันจันทร์ แต่อาการไม่ดี ไม่สบายมากเลยค่ะเมื่อวาน นั่งทำวัด สวดมนต์ แล้วก็ รู้สึกว่าจะนั่งนานหน่อย ปวดหัวแต่ก็ทนเอาค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าไม่ได้ไปวัดนาน ก็เลยทนเอาทนเอากะว่า จะไปอยู่สัก ถึงวันจันทร์นะคะ กะว่าจะจะอยู่วันศุกร์ วันศุกร์ถึงวันจันทร์อยู่ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าอาการไม่ดีสุขภาพไม่ดีมากเลย ครั้งนี้เหนื่อย แล้วก็ปวดหัวมาก ดูขึ้นแค่นี้ก็เหนื่อย โอ้ยนึกถึงวันไปเขาท่ากันอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเดินไม่ได้แน่นอนเลยแต่บังเอิญวันที่ไปเขานั้น อาการไม่ใช่อย่างนี้ วันนี้ทั้งปวดหัวทั้งปวดตัว แล้วก็ กำลังไม่มีเลย ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอ้ย นึกถึงคุณแฟนขึ้นเขา แกก็คงจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่แม่เป็นเป็นอยู่ตอนเนี้ย ไม่มีแรงเลย โอ้ย ขึ้นมาแค่นี้เองดูสิคะเพื่อนๆนี่ ปกติแม่เพ็ญก็เดินรวดเดียวไม่มีพัก เนี่ยพัก ไม่เป็น นั่งรถเมล์มาบ่อยๆไม่มีพักเลยลงรถเมล์ได้ก็ เดินตรงไปหาลูกสาวเลย โอ้ย หอบแค่นี้หอบ แล้ววันนี้มาสายด้วยก็เลย ดูมืดๆหน่อยแปลกนะมันมืดแต่ว่า ฟ้าท้องฟ้าสว่างดูในกล้องนะคะมันสว่าง แต่ความจริงมันครึ้มค่ะ เย็นมากแล้ว มาถึงบ้านก็ คุณแฟนจะออกไปดูฟุตบอล แม่เพ็ญก็เลย บอกไม่ไปหรอก ไม่ได้มาหาลูกสองวัน วันศุกร์กับวันเสาร์วันนี้ก็เลยมาสักหน่อย ดูถ้าเกิดว่าอาการ ดีก็จะมาพรุ่งนี้ถ้าเกิดอาการไม่ดี ก็จะนอนยาวหน่อยค่ะเพื่อนๆจะกินยาแล้วก็จะ นอนพักยาวๆหน่อยค่ะพรุ่งนี้ ถ้าเกิดนอนตื่นสายได้ก็จะตื่นแต่ ไม่เป็นอะตื่นสายไม่ค่อยได้ค่ะ มันตื่นเองถึงเวลาแล้วมันตื่นเอง ไม่ได้ทำงานนอกบ้านนะคะแต่มันตื่นเอง ถ้าทำงานนอกบ้านนี่จะแข็งแรงสงสัยอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ค่อยได้ทำงานนอกบ้านค่ะ สุขภาพก็เลยไม่แข็งแรง โอ้ย ดูหน้าต่างหน้าต่างลูกถึงบ้านเลยค่ะ ถึงบ้านลูกสาวแล้ว เดี๋ยวแม่เพ็ญจะเข้าเข้าไปข้างในดูอาการเขาเป็นยังไง เพราะว่ามาทีไรก็ไม่เห็นเขาเจ็บปวดและแม่เพ็ญก็เจ็บปวดไปด้วย แล้วมันมองไม่ได้ค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญมองเขาแล้วแม่เพ็ญเจ็บไปด้วย เดี๋ยวเข้าไปข้างในด้วยกันค่ะ มาหาลูกค่ะเพื่อนๆ อาการเขาไม่ดี มันมืดหน่อยค่ะมันมองไม่ค่อยเห็น แม่เตียงขึ้นหน่อยลูก พนักงานมา เขากำลังให้อาหารพอดี เดี๋ยวแม่ให้อาหารหนูลูกนะ โอ้ลูกสาวแม่เอ้ย โอ้ย โอ้ยลูกสาวแม่ลูกสาวแม่เอ้ย เอ้ยจะทรมานถึงไหน ลูกสาวเอ้ย นี่ค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญจะไม่ถ่ายหรอกค่ะแม่เพ็ญจะให้อาหารเขา แล้วการเขาไม่ดีเขาดิ้นอย่างเงี้ยค่ะทุรนทุราย เดี๋ยวแม่เพ็ญปิดกล้องเดี๋ยวคุยกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะให้อาหารเขา ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนิดนึง นี่ให้อาหารหนูลูก โอ้แม่ไม่สบาย แม่ก็ไม่สบายแม่เอาบุญมาฝากลูก ไปวัดมาเอาบุญมาฝากลูก โอ้ เขาทุรนทุรายค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่เพ็ญจะปิดกล้องดีกว่าเนาะ กะว่าจะเปิด ให้ โอ้ ลูกปวดมากเลยค่ะเพื่อนๆ มองหน้าต่างลูกค่ะเพื่อนๆ หิมะตกจริงๆค่ะขาเข้า หิมะเริ่มจะตกพอออกมา หิมะตกค่ะขาวที่พื้นขาว ดูสิคะเพื่อนๆขาว <laughs> ตกบางๆค่ะ โอ้ยอาการลูกไม่ดีเลยค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญไม่รู้ว่ามีบุญหรือไม่มีบุญก็ไม่รู้เพราะว่า ไปอนุโมทนาบุญมาไปรับศีลมา กะว่าจะอยู่ ให้ได้คืนหนึ่งอาการไม่ดีก็เลยไม่อยู่ ก็เลยไม่แน่ใจว่าตัวเองจะมีบุญหรือเปล่า มันอุตส่าห์มาฝากลูกค่ะเพื่อนๆนี่ก็มืดแล้วแต่รู้สึกว่าฟ้ามันสว่างมันแปลกนะ ฟ้าสว่างมากเลยแสงคือแสงตอนเย็นนะคะ อาจจะเป็นแสงเหนือ โอ้ย เหนื่อยค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญอยู่กับลูกสาวแม่เพ็ญ เหนื่อยเพราะว่าเห็นเขาปวด เห็นเขาปวดแล้วเต็มก็เหนื่อยไปด้วย ก็อยู่กับเขาพักหนึ่ง พนักงานกำลังให้อาหารแม่เพ็ญก็เลยหาให้อาหารต่อ เขายังไม่ได้อาหารค่ะเขาให้น้ำก่อนอาหาร ให้เสร็จ ก็อยู่กับเขาพักหนึ่ง อ้อนวอนให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ พระพุทธเจ้า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดทั้งมวลมาช่วยรักษาดูแลเขานะคะ เหนื่อยไม่รู้จะพูดอะไร คือ ดูแล้ว พูดก็พูดเลยค่ะเพื่อนๆรถเมล์กำลังมาพอดี สวนทางกับรถเมล์ค่ะ ดูแล้วก็เหมือน ตายทั้งเป็นนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้เขาจะอยู่อย่างนี้นานแค่ไหนถ้าอยู่ก็ขอให้มีความสุข แม่เพ็ญไม่ขออะไรมาก ขอแค่นี้แหละขอให้เขามีความสุข สุขกายสุขใจ กรวดน้ำให้เขา แม่เพ็ญพักนี้ไม่ได้กรวดน้ำจากที่บ้าน ว่าไม่ได้ค่อยได้ลงมากรวดทุกวัน แต่อยู่วัดแม่เพ็ญกรวดทุกวัน ส่งบุญให้เขาอะค่ะ เอ่ยชื่อวันเดือนปีเกิดให้เขา ให้เขาได้รับ รับใบยังจรวดขอให้บุญเท่านั้นที่ส่งผลให้กรรมดีเท่านั้นที่ส่งผล หิมะตกหน่อยๆดีนะที่แม่เพ็ญไม่ขับรถแต่ขับรถก็สบายค่ะเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ลื่นมันยังไม่เท่าไหร่ ตอนแรกก็กะว่าจะขับรถมาหาลูกพอดีแฟนบอกว่าลูกสาวยืมรถ แม่เพ็ญก็เลย นั่งรถเมล์แต่นั่งรถเมล์มามันก็สะดวกดีค่ะเพื่อนๆมันได้เดินออกกำลังกาย ลงรถเมล์มาก็ เดินขึ้นเยี่ยมลูกสาวเสร็จก็เดินลง เดินรถเดินมาหารถเมล์ ข้ามถนนค่ะเพื่อนๆข้ามถนนค่ะ เออ มืดแล้วนี่ เย็นแล้วบางทีดึกดื่นๆนี่แม่เพ็ญก็ต้อง มาเยี่ยมสายแค่ไหนก็มาเยี่ยมบางครั้ง อยู่เนี่ยบางครั้งนี่อยู่จนเย็นเลยค่ะเพื่อนๆอยู่จน ดึกเลยเมื่อก่อนเอ้ยเมื่อก่อนที่จะมานี้ก็ได้เช็ค ได้เช็คตารางรถแล้วว่ารถมัน หยุดวิ่งกี่โมง พอเห็นตารางรถ อยู่อีกหลายชั่วโมงก็เลย ก็เลยมาค่ะเพราะว่าบางทีถ้ามันดึกเนี่ย จะไม่มีรถเมล์ มีครั้งหนึ่งที่รถเมล์มันไม่วิ่งอะค่ะเพื่อนๆต้อง เรียกให้คุณแฟนมารับ ต้องดูรถเมล์ไปด้วยค่ะเพื่อนๆ <laughs> เสียงรถมาก็ต้องดูรถเมล์ไปด้วยเพราะว่าจะได้จอดซื้อตั๋วยังไม่ได้ซื้อตั๋วเลยค่ะเดี๋ยวซื้อตั๋วก่อน แม่เพ็ญก็คงไม่มีอะไรมากมายแล้วครับเพื่อนๆแม่เพ็ญก็เหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าอาการไม่ดี ก็บอกลูกสาวว่าแม่เพ็ญจะขอพักสักวันหนึ่งพรุ่งนี้แม่เพ็ญจะไม่มา จะ อืมไปบ้านแล้วก็จะ อาบน้ำอาบท่าเอาข้าวของเข้าที่ เพราะว่าของเอามาจากวัดยังไม่ได้ขนออกจากกระเป๋าเลยค่ะเอากระเป๋าวางเสร็จ ก็เปลี่ยนรองเท้า แล้วก็ เอ่อวิ่งมาหารถเมล์มาขึ้นรถเมล์ กลับไปก็กะว่าจะ เอาข้าวของเข้าตู้ของที่จะซักก็จะซักแล้วก็จะ แล้วก็จะกินยานอน อาจจะกินยานอนหลับก็ได้ค่ะจะได้พักผ่อนเพราะว่ามียานอนหลับอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะกินยานอนหลับกับยาแก้ปวดเอ่อด้วยกันนี่มันจะดีหรือเปล่า ก็เคยกินอยู่นะคะมีคนบอกว่าอย่ากินยานอนหลับกับยาแก้ปวด ควบกันแต่แม่เพ็ญก็เคยทำอยู่เพราะว่ากินยาแก้ปวดนั้นนั้นมันก็ส่วนแก้ปวดเนาะมันทำให้หายปวด แล้วยานอนหลับนั้นก็นอนให้นอนหลับสบายอยู่รถ เดี๋ยวไปยืนตรงโน้นแล้วก็จะได้ดูรถเมล์ไปด้วยค่ะเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องหันไปหันมาอยู่อย่างนี้ นี่ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่เพ็ญจะไปกินยาแก้ปวดแล้วก็แล้วก็กินยา กินยานอนหลับให้มันนอนหลับสบายเพราะว่าแม่เพ็ญนอนไม่ค่อยหลับ บางทีนี่กินยา เม็ดหนึ่งไม่หลับ กินยาเม็ดที่สองไม่หลับ ยานอนหลับนี่กินสองเม็ด ควบกันก็ไม่กล้ากินกินทีละเม็ดค่ะเวลามันนอนไม่หลับก็มากินอีก มันก็เคยเป็นค่ะเพื่อนๆที่ที่เอ่อกินแล้วมันก็ไม่หลับค่ะมัน กินแล้วมันก็เหมือนคนเมา แต่มันนอนไม่หลับมันจะเมาเมาแล้วเคว้งคว้างเดี๋ยวมัน ดูรถด้วยค่ะเพราะว่า กลัวรถจะมา <laughs> ไฟส่อง นั่นแหละค่ะเพื่อนๆก็ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้าง กินยานอนหลับกับยาแก้ปวดควบกัน เคยทำครั้งหนึ่งค่ะ อุ้ยไฟส่อง เคยทำครั้งหนึ่ง ไม่รู้มันจะอันตรายหรือเปล่า ครั้งนี้กะว่าจะจะทำอีกครั้งหนึ่ง จะได้พักผ่อนค่ะเพราะว่าไม่เป็นตื่นแต่เช้า อัตโนมัติ บางทีนี่ง่วงจะตายแสบตามากแต่มันนอนไม่หลับเดี๋ยววันนี้ต้อง ต้องมากินยานอนหลับสักหน่อยเพราะว่าไม่เป็นเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้ไมเกรนขึ้น ไมเกรนขึ้นแล้วก็ให้แม่ขาวด้วยกันเหยียบให้แม่เพ็ญค่ะ ให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกันให้เขาเหยียบให้เพราะว่าเขาช่วยเหลือเขาเหยียบทั้งตัวเหยียบเท้าแล้วก็เหยียบน่องแล้วก็เหยียบระหว่างไหล่ด้วยเขาบอกว่าเขานวดไม่เป็นเขาไม่เคยเรียนนวดมาแต่ถ้าใครเจ็บปวดใครบอกให้นวดหรือว่าเหยียบให้เขาก็ช่วยค่ะ แล้วเขาเหยียบเก่งด้วยนะคะเพราะว่าเขาเจ็บเองแล้วเขารู้ว่าเจ็บตรงไหนยังไง ถ้าบอกว่าไมเกรนนี้เขาเข้าใจเขาก็เลยเหยียบให้ตรงที่แม่เพ็ญเจ็บมันก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ พอ พอเขาเหยียบให้แต่ว่าไม่ได้พักถ้าเกิดว่ากินยาแล้วก็พักเลยก็คงจะหาย ทีนี้ เขาเหยียบให้เราก็มาสวดมนต์ต่อ สวดมนต์ต่อรู้สึกว่ามันโล่งรู้สึกขอบคุณเขามากๆเลยเขาก็ได้บุญอยู่ค่ะที่เขาช่วยเหลือแม่เพ็ญ แต่ กะว่าจะอยู่ถึงวันจันทร์ตกลงไม่อยู่กลับดีกว่าตัดสินใจวันนี้มาถึง บ้านคุณแฟนก็บอกว่าไหนบอกว่า จะไม่มาวันนี้ไงไหนบอกว่าจะกลับบ้านพรุ่งนี้เขาบอกว่าเพื่อนเขาเพิ่งกลับไปเมื่อกี้นี้เขาว่าอย่างนั้น เออเขามานอนค้างที่บ้าน แล้วคุณแฟนก็ออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆเขานะสามคนสี่คนแล้วก็ไปเจอพี่สาวเขาข้างนอกด้วยแล้วก็พากันไปทานอาหารที่ที่ร้านอาหารข้างนอกเขาพูดแค่นี้ค่ะแล้วเขาก็ไม่มีเวลาแล้วเขาก็ออกไปดูฟุตบอลแล้วแม่เพ็ญก็มาหาลูกนี่แหละค่ะ โอ้ยหนาวแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้ยมัน ไม่รู้จะพูดยังไง พนักงานเขาก็มาบอกเลยค่ะเพื่อนๆพูดถึงเรื่องลูกนะพนักงานเขาบอกว่า อ่าเขาจะตรวจเลือดลูกสาวถ้าเกิดว่ามีมี infection เขาก็จะส่งโรงพยาบาลเพราะว่าลูกสาวทุรนทุรายมากๆเลย หลายวันแล้วค่ะก็เป็นนานอยู่เป็นนานแล้วแล้วยาแก้ปวดก็มีแต่เพิ่มกับเพิ่ม ถ้าไม่เพิ่มก็ไม่ได้ลูกสาวอยู่ไม่ได้ขนาดเพิ่มนะคะเพื่อนๆขนาดเพิ่มเขายังอยู่ไม่ได้เลย เขายังทุรนทุรายอยู่เลย ไปหาหมอหมอก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้ ก็ไม่รู้จะว่ายังไง จะยิงนิ่วก็ไม่ได้แล้วนิ่วเขาก็ใหญ่ด้วยแล้วอย่างนึงน้ำก็ให้ไม่เยอะ ถ้าน้ำให้เยอะเขาก็เป็นห่วงว่าลูกสาวจะเป็นปอดบวม เพราะว่าเขาเป็นโรคปอดบ่อยแล้วก็เป็นท่อปัสสาวะอักเสบบ่อยแล้วก็นิ่วอีกโอ้ยสารพัด มันเหมือนกับผีซ้ำด้ำพลอย ไม่รู้จะให้เขาเจ็บเขาปวดไปถึงไหน ก็ไปก็ขออธิษฐานเลยค่ะขอพรคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาช่วยเรียกแม้กระทั่ง แม่ตัวเองพี่ตัวเองที่ล่วงลับไปแล้วคือมันไม่ไม่รู้จะทำอะไร ยังไงแล้วค่ะเพื่อนๆขนาดหมอก็ยังไม่รู้หนทางที่จะช่วยลูกสาวเลย แม่ก็ไม่ค่อยมีแรง วันนี้ไม่มีแรงเลยจริงๆเหนื่อยค่ะ มันเหนื่อยหลายอย่างอาจจะเป็นไมเกรนไม่เป็นก็ว่าไม่เป็นไม่คิดมากนะว่าไม่เครียดนะนะ แต่มันก็อาจจะไม่รู้ตัวค่ะเพื่อนๆเวลาไม่เป็นนอนเนี่ยไม่เป็นเกร็งตัวพอรู้สึกตัวทีไรก็ผ่อนคลาย มันชอบเกร็งตัวโดยโดยไม่รู้ตัวอาจจะเป็นเพราะอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ถึงได้เป็นไมเกรนถึงได้ปวดหัว นี่ก็ หิมะปนฝนค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ มันตกอยู่ หนาวแล้วค่ะเพื่อนๆหนาวแล้ว ขอบคุณที่มาเยี่ยมลูกกับแม่เพ็ญและขอบคุณทุกกำลังใจค่ะโชคดีทุกคนค่ะ